ชาวลัคนาราศีพิจิกคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนแล้วก็ดาวอังคารคุณก็ย้ายย้ายนี่แหละมีนาคมนี่แหละมันเดินลวนเลก่อนหน้านี้โอ้ยหลายคนสะบักสะบอมเพราะดาวอังคารเดินพิลึกนี่แหละสะบักสะบอมเพราะดาวอังคารเดินพิลึกพิสดารนี่แหละหลายคนเลยเนี่ยนะฮะในช่วงเนี้ย แต่เนี่ยเดี๋ยวพอมีนาคมเนี่ยมันดาวอังคารมันย้ายไง ดาวอังคารก็ย้ายแล้วอ้าวพิจิกฟังให้ดีนะจ๊ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ในเรื่องในเรื่องการงานในเดือนมีนาคมนั้น ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานได้โคจร ได้โคจรไปไปอะไรได้โคจรไปทับกับดาวพฤหัส ซึ่งดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีพิจิก เมื่อดาวเดินไปทับ พฤหัสนั้น ชาวลัคนาราศีพิจิกดาวพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็ตีโกณร่วมธาตุน้ำกับชาวลัคนาราศีพิจิก ก่อนหน้านี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น การงานวุ่นวายมากแทบจะเอาตีนก่ายหน้าผากอะ เอามือก่ายหน้าผากคงไม่พอนะฮะที่ผมบอกไม่ผิดหรอกแทบจะเอาตีนก่ายหน้าผากเลยเพราะงานยุ่ง เดี๋ยวไอ้นู่นไอ้นี่เดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวไอ้นู่นเดี๋ยวเดี๋ยวหาเดี๋ยวเหว มีแต่เรื่องยุ่งยุ่ง ได้ตังค์แต่ก็ยุ่ง นะฮะก็ถึงต้องบอกกันชัดๆนี่แหละนะมันไม่ได้เป็นไรหรอกไม่ต้องไปดัดจริตแบบว่า โอ้ทำไมอาจารย์พูดอย่างนี้ ไม่ต้องดัดจริตเลยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แทบเอาตีนก่ายหน้าผากชาวพิจิกอะที่ผ่านมานะงานยุ่งแก้ปัญหาเยอะแก้ปัญหาแยะ ไอ้นู่นไอ้นี่ แต่ว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานนั้นกำลังจะย้ายไปทับกับดาวพฤหัสในเรือน ปุตตะแล้วก็ตีโกณร่วมธาตุน้ำกับชาวลัคนาราศีพิจิก การงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมีโอกาส นะครับมีโอกาส ที่จะ ที่จะได้รับความสำเร็จจากงานที่ทำชาวลัคนาราศี พิจิกนั้น งานจะมีความสำเร็จดีแล้วเรื่องวุ่นวายจะน้อยลง นะฮะเรื่องวุ่นวายจะน้อยลงคือปัญหาแก้ได้สำเร็จ นะฮะ ปัญหาแก้ได้สำเร็จดี ดีกว่าช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมา นะครับสองเดือนที่ผ่านมานี่แทบจะต้องต้องอ่องอ่องเลยนะฮะรู้จักอ่องอ่องไหม อ่องอ่องอ่ะแบบเอองงไอ้งานเยอะชิบหายแก้ปัญหาเยอะมาก แต่ว่าแต่ว่าในเดือน มีนาคมนั้นนะครับ งานเข้าที่ นะฮะเข้าที่เข้าทางมาก มีความสำเร็จมาก โชคดีอ่ะเอาเป็นว่าโชคดีแล้วกันผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก การที่ผู้หยิบผู้หลักผู้ใหญ่ หยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นี่แม่งก็วิเศษมากแล้ว แล้วก็มีโอกาสจะได้บริวารใหม่ๆมาช่วยงานใครทำงานติดต่อทางไกลใครทำงานติดต่อต่างประเทศก็มักจะได้รับการประสานงานที่ดีแล้วก็ชาวลัคนาราศีพิจิกอีกเช่นกัน ดาว นะครับดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนพันธุเรือนที่สี่ เล็งไปยังเรือนการงาน คืองานหนักกับงานหนักอยู่แล้วแต่มันเคลียร์ได้มันจัดการได้ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยงานมันทำให้ชาวพิจิกอ่องอ่อง มึนมึนเออเดินเหมือนคนน้ำในหูไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยแหละครับเดี๋ยวกลางๆเดือนมีนาคมไปจะคลายคลายคลายด้วย คลายๆไปในทางที่ดี นะ ส่วนในเรื่องการเงินก็จะยิ่งดีด้วย เออจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินพิเศษ หุ้น ทอง หรือใครติดหนี้ติดสินเราอยู่จะเอามาคืนเอาบางคนมันไม่มีความละอายนะฮะติดหนี้ติดสินเราอยู่แล้วมันก็ทำเฉยๆไอเราคนจะทวงยังอายกว่าอีกมันก็ทำเฉยๆทำเหมือนกับไม่รู้ไม่ชี้ แต่ชาวพิจิกมีโอกาสจะได้เงินคืน นะครับอาจจะมี คนพ่อคนแม่มันไปเข้าฝันมันหรือเป็นปู่ทวดมันอย่างเงี้ยหรืออาเหล่าเจกเหล่ากงแม่งไปเข้าฝันว่าเฮ้ยมึงอีหมวย อีหมวยอีหามึงติดตังเขาอยู่มึงเอาไปใช้เขานะเว้ย เดี๋ยวชีวิตมึงจะไม่เจริญอย่างเงี้ยแล้วมันตื่นขึ้นมาเฮ้ยไอ้หาอากงมาเข้าฝันกูนี่ว่าเออกูติดตังเขาอยู่จริงด้วยแล้วกูทำเป็นลืมอันนี้ผมยกตัวอย่างนะไม่ได้ด่าใครนะ ยกตัวอย่างอีหมวยใครก็ไม่รู้ นะฮะแต่ติดตังเขาอยู่แล้วไม่คืนอย่างเงี้ยเออจะทำมันจ่ายช้าไอ้ห่าแต่ลงโซเชียลกินดีอยู่ดีชิบหายเลย กินดีอยู่ดีใช้ ไอโฟน แต่งตัวดีแต่ไม่ยอมจ่ายหนี้อย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างนี้ยกตัวอย่างนะไม่ได้ด่าใครนะ ไม่ด่าใครเลยสุดท้ายแล้ว บรรพบุรุษมันอาจจะมาเข้าฝันแล้วมันเอาเงินมาคืนเราก็ได้ เอาคุณไม่เคยเจอบางคนติดหนี้เราอยู่เนี่ยไอ้ห่าติดหนี้เราอยู่แต่ว่าสภาพแม่งเหมือนกับเราเป็นลูกหนี้มันเลยนะอืมแล้วใช้ของดีโอ้โหกินหรูอยู่แพงไอ้ห่าแต่ติดหนี้เราอยู่ไม่ใช้ เออคนอย่างเงี้ยมันก็มีด้วยนะไอ้คนประเภทหาเนี่ยนะฮะนี่ไม่ได้ด่าใครนะฮะอันนี้ก็แค่พูดให้ฟังเฉยๆอย่าไปคิดว่าผมไปด่าใครไม่ได้ด่าใครเลย นะฮะไม่มีใครกล้ามากล้าติดหนี้อะไรผมหรอก เออเพราะว่าเขากลัวปากซินแสหมิงนะฮะแต่นี่คือแค่ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับนะครับเอออ้าว ส่วนเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น นะความรักของชาวพิจิกนะครับความรักยังไปได้ดีอยู่เพียงแต่คุณกับคู่นั้น นะครับ คู่ของคุณหรือคนรักของคุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยมาก จะต้องเดินทางบ่อยมากนั่นคือชาวลัคนาราศีพิจิกที่มีคู่อยู่แล้วแต่ความสัมพันธ์ยังไปได้ดี ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นั้น เดือนมีนาคมคบใครให้ระวัง ใครมาจีบใครมาชอบ ขอให้ดูให้ดี นะครับ อาจจะมาหลอกๆนะ ไม่หลอกทรัพย์สินก็หลอกเกี่ยวกับเรื่องของ เนื้อหนังมังสาก็ได้ดูให้ดีแล้วกัน ชาวพิจิกเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวคู่ครองแม่งไปอยู่กับดาวราหูเว้ย มีพุธด้วย ระวังนะฮะไอ้ที่ติดตรงติดต่อมาทางโซช่องโซเชียลพิจิกระวังให้ดี นะระวังโดนหลอกหลอกนะบอกก่อนนะทางโลกโซเชียลเนี่ยแม่งเอ้ย ดาวเดินอย่างเงี้ยระวังให้ดีระวังให้ดีนะครับ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองมาอยู่กับดาวพุธคู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนอริ แล้วก็อยู่กับราหูด้วย ระวังนะเตือนไว้ก่อนนะชาวพิจิกนะนะครับเอออ้าว